วานฉันไปหาหมอมา พอหมอพูดแค่นั้นล่ะ ยืนไม่ได้เลย ทำไมล่ะ คุณเป็นมะเร็งเหรอ หมอบอ กว่าเชิญนั่งก่อนครับ งั้นผมว่าอาการคุณคงหนักมาก น่าจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกินสิบ สิบเดือน ไม่สิบวัน ไม่สิบเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ได้ข่าวว่าภาคนี้คุณได้เรียนภาษาสเปนด้วยเป็นยังไงบ้างครับ ก็สนุกดีอะนะ ครูก็ให้ผมเขียนเยอะแยะเลย เขาสอนให้คุณเขียนอะไรบ้าง ก็ไม่รู้สินะ ครูก็ยังไม่ได้สอนให้อ่านเลย ฉันได้ข่าวว่านายเพิ่งเลิกกับแฟนสาวนอกวงการเหรอ ใช่ คือฉันดันจับได้ว่าเธอเป็นผู้หญิงกลางคืนน่ะ เธอก็แค่ทำมาหากินเลี้ยงชีพนี่นา แต่เธอเป็นผู้ชายกลางวันนะสิ เห็นเขาว่านายไม่ค่อยทานอาหารทะเลเหรอ ใช่ มันไม่ค่อยสะอาดนะ พวกกุ้งปูปลาฉันไม่แดกเลยล่ะ งั้นหอยล่ะ หอยโอเค สะอาดกินได้ ได้ไงว่าสะอาดอ่ะ ก็มันมีออย หอ อย หอย อืม ได้ข่าวว่าคุณเพิ่งเลิกกับสามี
ใช่ค่ะ
ทำไมล่ะ
ก็มีทองท่วมหัวแล้วจะมีผัวไปทำติ่งอะไรล่ะ